สวัสดีครับช่องตระกูลกอพอเพียงพ่อแม่พี่น้อง วิถีตระกูลกอมื้อนี้มาหยัง มื้อนี้มายามเบ็ดเพียกพี่น้องมาเบิ่งว่าสิได้บ่ พอดีถ้าพอเพิ่นใส่ไว้แต่เมื่อคืนนี้แล้ว บ่ได้ยามมื้อเช้านี้เมียบ้านแต่ พากันยากนั่นยากนี่ก็เลยบ่ได้ยามเนาะ ว่าสิได้บ่มาเบิ่งกันพี่น้อง โอเคครับผม โอเคเนี่ยเบ็ดเพียกอยู่ ผมจะกลับกล้องให้เบิ่งเนาะอีกเทื่อนึงนะครับมากับน้องกันนะครับนี่เบ็ดเพียกที่เป็นมัดเป็นแถวยาวๆไปพุ่น เป็นไม้ธรรมชาติเด้อพี่น้องไม้ธรรมชาติ โอเคครับผม ไม้ธรรมชาติเนี่ย เกือบ50-60ไร่พุ่นละพี่น้องประมาณนี้โอเคครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าสิได้บ่ครับ ไปพี่น้องเฮา เริ่มยามสิได้โตบ่ หมู่บ้านพ่อก็ได้ตัวหนึงครับพี่น้องได้ตัวหนึง ประมาณโลเกือบ2โลแหละโลนึง ใส่เงี้ยนปลาเป็นเพิ่นใส่เงี้ยปลาเป็นพี่น้อง ใส่เงี้ยปลาเป็นเป็นปลาขี้เดือดปลาเค็งหน่อยเห็นไหมพี่น้องเนาะ มาเบิ่ง วิถีตระกูลกอวิถี พอเพียงพี่น้อง บ้านๆหากินแบบบ้านๆมาเบิ่งครับมาเบิ่งว่าสิเป็นยังไง อย่าลืมครับกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่องวิถีพอเพียง วิถีตระกูลกอกับช่องตระกูลกอเด้อพี่น้องมีสองช่องนะครับสำหรับผม ที่ลงข้อมูลเกี่ยวกับ ราคาอัปเดตราคางัวควายแล้วก็วิธีการหาอยู่หากินวิธีเกษตรเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปแล้วบ่ ครับ ครับเงี้ยก็จะเป็นสิเงี้ยปลาเข็งอันนี้ตายแล้ว เนาะเงี้ยตายแล้ว งานว่ามันนี้พี่น้องดูน้ำกัน อันนี้มัดไว้ให้มันนั่นลอยไว้มันจมพี่น้อง นี่เงี้ยเป็นสิละ เอาพี่น้องมันคือดึงพี่น้อง มันคือตึงๆพี่น้อง มันคือตึงๆนั่นนะพี่น้องเห็นบ่นะพี่น้อง นั่นพี่น้อง เอ้าพี่น้อง มาแล้วพี่น้องมื้อนี้มาแล้ว มาแล้วพี่น้องมาแล้ว มาแล้วมาแล้วพี่น้องเดี๋ยวผมมามึงใกล้ๆพี่น้อง มาแล้ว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  โอ้พี่น้องพี่น้องพี่น้องขาวเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้ตองกายพี่น้อง ตองกายพี่น้องโอ้หน้าตาหน้าตาพี่น้องเดี๋ยวโอ้ พี่น้องพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง โอ้ พี่น้อง เรียบร้อย พี่น้อง เป็นไง เอา โอ้ พี่น้อง พี่น้อง เฮ้ย มัน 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 พี่น้อง พี่น้อง คุณนะ โอ้ พี่น้อง 3 โล ประมาณ 3 โล พี่น้อง บ่ขาดเลย เอา เจ้า มันๆ เลยพี่น้อง โอ้ พี่น้อง เฮาก็ยามแล้วๆ พี่น้อง นี่ครับ ยามแล้วๆ กันที่ผลงาน แล้วสวยเลยพี่น้องนี่ เนี่ย ปลาตองกราย กับตัวนี้ก็สิประมาณ 3 โลพี่น้อง 3 โล เจ้าๆ เลยพี่น้อง ปลากราย ปลากราย คันเป็นภาษาไทยก็เขาเรียกปลากรายเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย หนาๆ หนังหนาๆ เลยพี่น้องนี่ สันหนาๆ เลยนี่ ปลาหมายธรรมชาติ เนื้อดีพี่น้อง เนื้อดีไม่ต้องห่วงครับ เนื้อดี เนื้อแน่น แจ๋วเลยพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามช่องตระกูลกอพอเพียงนะพี่น้องเนาะ วิธีหาอยู่หากิน ขอบคุณครับ